สำหรับป .5 วันนี้นะคะ คุณครูจะให้หนูดูการออกแบบสำรวจนะคะ ก่อนที่เราจะทำลงในแบบสำรวจออนไลน์ ซึ่งอยู่ในบริการของ Google นะคะ บริการของ Google นั้นก็คือบริการ Google Form นั่นเอง แต่ตอนนี้เราดูก่อนเราต้องออกแบบก่อนว่าเราจะทำแบบสำรวจอะไร เราจะมีคำถามอะไรในการสำรวจ ยกตัวอย่างตัวที่คุณครูให้พวกเราดูนะคะ ก็คืออันนี้คือความชื่นชอบของกีฬา แสดงว่าเรื่องนี้ก็คือสำรวจความชื่นชอบของเรื่องกีฬานะคะ <coughs> เขามีอะไรบ้าง เด็กๆดูไว้เป็นตัวอย่างเพราะเด็กจะได้ไปทำนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาพูดถึงเดี๋ยวนะสักครู่นะคะ ขยายแป๊บนึง ข้อที่หนึ่งพูดถึงเมื่อเทียบกับวัยรุ่นทั่วไปและคนชื่นชอบการเล่นกีฬา หรือไม่ชอบหรือไม่ชอบ คุณเล่นกีฬาบ่อยแค่ไหน อันนี้ก็ได้ในข้อที่เราทำอันนี้เขาบอกว่าเล่นทุกวันเล่น 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์เล่น 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์หรือเล่นบางครั้งก็คือน้อยกว่า 1 ครั้งต่อสัปดาห์เห็นไหมคะหัวข้อนี้ก็ได้ฉะนั้นใครที่เป็นหัวหน้าที่ถือตัวแบบฟอร์มของเราอยู่เขียนเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปข้อที่3 <coughs> เขาถามเรื่องอะไรข้อที่3เขาถามเรื่องกีฬาที่คุณเล่นเป็นประจำให้เรียงลำดับนะคะเขาก็ใส่ข้างหน้าคือเรียงลำดับเขาก็จะบอกกีฬามาอย่างเช่นฟุตบอลว่ายน้ำวอลเลย์บอลนะคะบาสเกตบอลเซปักตะกร้อเทนนิสอะไรก็แล้วแต่นะคะขึ้นมาแล้วเราก็เรียงลำดับว่าเราชอบกีฬาหรือเราเล่นกีฬาเป็นประจำคืออะไรนะคะเขาให้เอาแค่1 ถึง 3นะคะ กีฬาที่ชื่นชอบเนี่ยเราก็เขียนกีฬาขึ้นมาแล้วก็ให้เขาติ๊กหรือข้อนี้เขาถามว่าก่อนการแข่งขันคุณมีการเตรียมสำหรับการเข้าชมการแข่งขันหรือไม่อย่างเช่นดูตารางการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยหรือระหว่างการแข่งขันเราแสดงท่าทางหรืออารมณ์อย่างไรเรามีส่วนร่วมไหมเวลาเราดูกีฬาเรามีส่วนร่วมในการแข่งขันไหมส่วนใหญ่ทุกคนมีเนาะส่วนร่วมคือเชียร์ให้กำลังใจร้องกรี๊ดร้องอะไรอย่างเงี้ยเชียร์ก็ว่าเชียร์นั่นแหละคือส่วนร่วมหลังสิ้นกีฬาแข่งขันจะมีการติดตามเบื้องหลังการแข่งขันเช่นดูการพูดคุยอะไรอย่างนี้ไหมอันนี้คร่าวๆเนาะเราจะให้ดูคุณมีนักกีฬาที่โปรดปรานที่สุดมีไหมมีไม่มีอย่างเช่นครูมีคือใช่ครูมีเป็นอะไรนะเนย์มาร์นักเตะฟุตบอลนะคะแบบนี้นะคะคุณมีทีมกีฬาที่โปรดไหมครูก็มีทีมก็ทีมฟุตบอลของเนย์มาร์นั่นแหละนะคะของอะไรนะฝรั่งเศสใช่ไหมหรือคุณมีและใส่เสื้อสีทีมที่โปรดปรานเช่นกีฬาผ้าพันคออะไรอย่างนี้เนาะอันนี้คร่าวๆให้ดูคร่าวๆอย่า อย่างเช่นอันนี้คุณได้รับข้อมูลข่าวสารในการโฆษณากีฬาด้านไหน คุณติดตามผลโอเคงั้นแม่ขอผ่านแล้วให้ดูอย่างอื่นเราดูอย่างอื่นบ้างเราดู ตัวอย่างอื่นแบบสอบถามเกี่ยวกับกีฬาเราดูตัวอย่างอื่น อย่างเช่นอันนี้เขาก็จะถามว่า นักเรียนมีโรคประจำตัวไหมปัจจุบันนักเรียนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยวิธีใด เดินวิ่งเหยาะเต้นแอโรบิกไทเก๊กนะคะ ประมาณนี้นะคะเขาก็มีถามหลากหลายแล้วแต่เราจะออกแบบแบบสำรวจเข้าใจไหมคะ เนี่ย ดูอันอื่นดูซิ เดี๋ยวเราดูอันอื่นดู อันนี้ล่ะเขาถามเรื่องอะไร โอ้เป็นแบบนี้เราต้องไปโหลด ที่จริงเราไม่ต้องโหลดเรามา แป๊บหนึ่งนะคะ แบบฟอร์มตัวนี้ก็ได้ นะคะ อย่างเช่นข้อนี้เขาถามว่าข้อมูลทั่วไปอยู่โรงเรียนสังกัดอะไรจำนวนผู้เข้าใช้บริการสถานที่ที่ใช้บริการในการเล่นกีฬาและออกกำลังกายมีที่ไหนสนามฟุตบอลลานกีฬาสระว่ายน้ำสนามตะกร้อโรงยิมจำนวนผู้เข้ามาใช้บริการนะคะทุกวันไหมจิตอาสาที่เข้ามาใช้นะคะ และแต่เราจะออกแบบนะตอนนี้ครูพยายามหาให้เราได้เห็นแบบฟอร์มตัวอย่างในการออกแบบสำรวจนะ จะได้เป็นแบบอย่างในการทำงานของเรา หรือเป็น guideline ให้เรานั่นแหละ อย่างเช่นข้อนี้เขาก็ทำมาแบบนี้เขาถามว่าคุณชอบกีฬาฟุตบอลหรือไม่อันนี้เขาถามเรื่องกีฬาอย่างเดียว คุณชอบดูฟุตบอลในประเทศหรือต่างประเทศที่ฟุตบอลที่คุณชอบคือ หากมีฟุตบอลที่คุณชอบแข่งขันกันจะไปชมที่สนามหรือไม่ คุณชอบนักเตะคนใด คุณคิดว่ามีโอกาสเจอนักเตะที่คุณชื่นชอบหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้นะคะ <coughs> โอเคทีนี้หลังจากที่เราได้ออกแบบ อะไรออกแบบแบบสำรวจความคิดเห็นนะคะในเรื่องอะไรก็ได้แล้วแต่เรา แต่ตอนนี้ ครูให้พวกเราออกแบบความคิดเห็นในเรื่องของกีฬาสีเนาะ หลังจากที่เราออกแบบเสร็จปุ๊บให้เรามาที่ Google เหมือนเดิมค่ะบริการ Google แล้วไปที่ Google Form คือตัวนี้ Form ตัวนี้นะคะเสร็จแล้วกดเข้าไป อันนี้จะให้ดูหน้าต่างมันเฉยๆนะ วันถัดไปแม่จะสอนวิธีการใช้ เสร็จแล้วเวลาเราจะสร้าง แบบสำรวจออนไลน์ แบบที่เราไม่ต้องเขียนลงในสมุดไม่ต้องไปปริ้นไปถ่ายเอกสาร แต่เราทำแบบนี้คือประหยัดได้รวดเร็ว เราก็ไปที่เครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกคือการสร้าง แบบสำรวจใหม่นะคะ กดไปที่เครื่องหมายบวกมันก็จะขึ้นมา ชื่อฟอร์มอะไรเมื่อกี้ ของเราเป็นการเล่นกีฬาแล้วก็เขียนเป็นแบบสำรวจการเล่นกีฬา เสร็จแล้วคำอธิบายเราอาจจะบอกว่าให้เลือกแบบสำรวจที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวอย่างนี้ก็ได้ ระบุคำถาม ตรงนี้ให้เราระบุคำถาม เราจะระบุคำถามแบบไหนเราก็ระบุลงไป แล้วก็จะมีตัวเลือกว่าเราจะให้คำถามเป็นคำถามแบบสั้นๆ หรือจะให้เลือกแบบเป็นจุด หรือจะให้เลือกเป็นแบบเครื่องหมายเป็นเลื่อนลงอะไรแล้วแต่ นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำข้อถัดไป เวลาทำข้อถัดไปเราก็ มาที่คำว่า ทำข้อถัดไปเรามาที่ ทำข้อถัดไปเราก็มาตรงนี้ค่ะ เรามาที่ copy ตัวนี้นะคะทำสำเนา มันก็จะได้ข้อที่2นะคะ เสร็จปุ๊บเราอาจจะตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ มาที่ ปรับสี เนี่ยเราอยากให้ตรีมตัวนี้เป็นสีอะไรเลือกได้นะคะ เลือกรูปภาพได้ค่ะ รูปภาพให้มันเป็นสีอะไร อย่างเช่น เราพูดถึงงานกีฬาใช่ไหม ดูซิมันมีตัวเลือกงานกีฬาให้เราได้เลือกไหม มันไม่มีไม่เป็นไรเป็นงาน เราเอาลักษณะแบบนี้ก็ได้ที่มันเป็นเสา มีเสา แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เลือกก่อนนะ แทรก นะมันก็จะเป็นงานกีฬา ในแบบฟอร์มของเราก็จะเป็น เดี๋ยวรอสักครู่นะคะกำลังแทรกอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเหมือนสนามฟุตบอลเนาะ เราก็เลือกได้นะคะ เลือกธีมสีอะไรได้หมดเลย อยู่ที่เราจะเลือก ข้อความเราเลือกได้อีกว่าจะให้เป็นข้อความแบบไหน นะคะ เป็นข้อความทางการหรือเป็นขี้เล่นได้หมดเลย อันนี้ก็คือตกแต่งพื้นฐานเบื้องต้นง่ายๆ มีการตั้งค่า ทีนี้เราคำลูกตาตัวนี้ก็คือเราไปดูตัวอย่างที่เราสร้างแบบฟอร์มไว้ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่เรายังเขียนไม่หมดเนาะ ให้ดูคร่าวๆนะคะ ใช้ยังไง